สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ทางบ้านนะคะ ตั้งจิตตาทำหน้าที่แทนให้อนุโมทนากับทุกท่านค่ะ
ย่อมไม่พร่ำสรรเสริญ ย่อมไม่เสพมัวเมาอยู่ ซึ่งสังขาร เมื่อเขาไม่ย่อม เพราะมีความดับแห่งความเพลิน จึงมีความดับแห่งอุปาทาน ความดับ ย่อมสำคัญ เพราะไม่อาศัยสิ่งนั้นบ้างหรือ สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา
พวกเราก็ให้ทานก่อนบริโภคเหมือนกันนะเนี่ยมาใส่บาตรทุกเช้าเนี่ย เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม หรือตามสำเนียงของตนของตน นี่คือความยิ่งใหญ่ความสำคัญของธรรมะ ถ้าใครเห็นธรรมก็ชื่อว่าเห็นพระองค์ สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด
ปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ทั้งหลายนั่นแล
จะยังไม่ได้ถวายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถวายนะคะ
มีความแปรปรวนเป็นจริงอย่างนั้น เพราะเห็นด้วยปัญญาโดย
ท่านพระอาจารย์ในส่วนของปลานะคะ ข้าวกะเพราเนื้อแล้วก็กะเพราหมูไข่พะโล้นะคะแล้วก็มีต้มจืดเต้าหู้ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีน้ำอร่อยแบบนี้ๆนะคะ
ก็ขออนุโมทนากับจาคะสัมปทาทุกๆท่านที่ได้จาคะมาที่บัญชีของวัดนาป่าพง
ปุญญานิปะโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ สติปัฏฐานเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ
พระผู้มีพระภาคได้ ตรัสสอนปัญจวัคคีย์ จนเป็นเหตุที่ ปัญจวัคคีย์รูปหนึ่งคือภิกขุชื่ออัญญาโกฏัญญะเนี่ยได้ ดวงตาเห็นธรรม คือรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา นั่นคือ สายเกิดสายดับ นะเหตุเกิดและความดับของ ขันธ์ทั้งห้านะ ว่าขันธ์ห้านั้นมีมาได้อย่างไรและจะดับไปได้อย่างไร ทั้งหลาย อริยสาวก ปฏิจจสมุปบาทนั้น เป็นอย่างดี โดยแยบคาย ใจผู้กระทำ